ดูดวงส่วนตัวสแกน QR Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ID Line chayo_stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับคนสถานะรอรักเก่ากันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมค่ะ เดินทางมาถึงคิวของชาวตุลนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ สามารถที่จะดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศี การแบ่งวันที่ตามวันเกิดได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนนะคะของคุณตุลนะ ขออภัยถ้ามีเสียงแทรกนะคะ กองที่2ตัวตนคนรักเก่าค่ะ แล้วก็บทสรุปนะคะ อย่างที่เมย์บอกเสมอนะคะว่าสถานะนี้จะต้องเลิกกันแล้วนะคะ ถ้าคุณแค่มีปัญหากันนะคะ ทะเลาะกันเนี่ยดูดวงคนมีคู่ไปก่อนนะ เริ่มกันนะคะจากไทยสำรับเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นไพ่เดอะไฮโรฟอนนะคะ ขึ้นมากลับหัว ตรงนี้เมย์มองว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยอาจจะ เคยเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ บางคนอาจจะแต่งงานแล้วนะคะ หรือว่า ถึงขั้นอยู่กินกันแล้วนะคะ แล้วก็พอเลิกกันไปเนี่ยมันเหมือนกับ เหมือนการหย่าร้างอะค่ะ พูดง่ายๆ เหมือนคนที่เคยเป็น Family เป็นครอบครัวเนี่ยต้องแยกจากกันไป หรือบางคนก็อาจจะ รักกันไม่นาน แต่ว่ามีความปรารถนาที่จะแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ย วางแผนอนาคตร่วมกัน แต่ว่ามันต้องจบลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นแผลใหญ่เหมือนกันนะคะในใจนะ มาดูค่ะ เริ่มจากตัวคุณก่อนนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ ขึ้นเป็นไพ่8ถ้วยนะคะ อันนี้ก็ชัดเจนนะคะ หมายถึงคนที่คิดดีแล้ว ไตร่ตรองดีแล้วนะคะ แล้วก็เลือกทางเลือกของตัวเองที่จะไปคนเดียวนะคะ ยอมทิ้ง คนที่เคยเป็นเหมือนครอบครัวนะคะ หรือว่าอยากจะเป็นครอบครัวนะ ใบต่อมานะคะ เป็น7เหรียญที่กลับหัวนะคะ สอดคล้องนะ เมย์มองว่าคุณอาจจะเคยมีความอดทน เคยให้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายเนี่ย ความอดทนของคุณเนี่ยมันก็ถึงจุดที่มันหมดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องที่กระทบใจคุณมานาน หรือว่าเรื่องใหญ่บางเรื่องที่เข้ามานะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ของคุณเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ขึ้นกลับหัว ตอนนี้คุณกำลังค่อยๆที่จะฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองให้กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องให้เวลาตัวเองนิดนึงเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งเขานะคะ ใบแรกเนี่ยขึ้นเป็นไพ่ The Strength นะคะ ไม่มองว่าเมื่อเขาโดนบอกเลิกนะคะ หรือว่า มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องเลิกกันไปเนี่ย ตัวเขาเนี่ยอยากจะรอมชอมกับคุณนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยดื้อนะคะ เคยอยากเอาชนะตอนเนี้ยเขาอยากจะกลับมาง้อคุณนะ หรือว่าถ้าคุณยังให้โอกาสเขาอ่ะเขาก็พร้อมที่จะรอมชอมนะคะ แล้วก็ตามใจ ไพ่ใบต่อมาเป็น The Magician มีมองว่าเขาน่าจะไปขอพรนะคะ อธิษฐานจิตพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อที่จะให้ความรักเนี่ยมันกลับมาเหมือนเดิมได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะตัดใจได้ มีไพ่ The Moon ที่ขึ้นมากับหัว ก็ตอนนี้ทุกอย่างมันเคลียร์แล้วสำหรับเขาไม่มองว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังสับสนนะคะ ในช่วงเวลาที่ทะเลาะกันหรือว่าขัดแย้ง เขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าแท้จริงเขาต้องการอะไร แต่ตอนนี้เขาค่อนข้างจะชัดแล้วค่ะว่าเขาอยากที่จะได้คุณกลับมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปค่ะ ห้าถ้วยนะคะ มันยังเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างรู้สึกเสียใจนะคะ ตัวคุณก็อาจจะแซดอาจจะรู้สึกเหมือนถูกทำให้ผิดหวัง ส่วนตัวเขาเองก็ถ้าเป็นฝ่ายผิดเนี่ยก็คือคนที่เสียใจกับการกระทำของตัวเองนะคะ แล้วก็มีไพ่อัศวินเหรียญด้วย ยังมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ยังอยากที่จะกลับมาขอโอกาสนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้กล้าที่จะกลับเข้ามาในตอนนี้จะต้องแบบเหมือนใช้เวลาแล้วก็ให้เวลาอยู่นะคะ แล้วก็มี10เหรียญที่กลับหัวไม่ต่างจากไพ่ท้ายสำรับนะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะเคยวางอนาคตร่วมกันนะคะ หรือว่าอย่างที่เมย์บอกว่าบางท่านเนี่ยแต่งงานกันแล้ว เมื่อต้องจบกันเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันทำให้ มีผลกระทบนะคะที่ใหญ่ต่อชีวิตของคุณทั้งคู่นะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าทางฝ่ายเขาอะนะยังไม่ได้อยากที่จะเลิกจริงๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนว่าหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะสำหรับชาวสองที่เข้ามาดูนะคะ มาต่อกันที่ ไพ่ Oracle นะคะ มี Free Yourself นะคะ มี Release Your Ex นะคะ แล้วก็มี Forgiving and Learning ตอนนี้ค่ะไม่มองว่าตัวคุณนะคะต้องการอิสระนะคะ แล้วก็อยากจะปลดปล่อยคนรักไปก่อนนะคะ ไม่อยากที่จะมีปัญหานะ ก็ตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ไปก่อน แต่เรื่องของอนาคตเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะได้ เคลียร์ใจพูดคุยนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยสามารถที่จะให้อภัยกันได้แหละ แต่ว่าการตัดสินใจที่ว่าให้อภัยแล้วจะกลับมาคบกันยังไงเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณด้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้น ในเดือนนี้นะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คำแนะนำนะคะ จาก Angel Answer Situation will improve นะคะ Ask for help from others แล้วก็ success ค่ะ สถานการณ์ต่างๆ รอบๆตัวคุณจะดีขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าอะไรที่คุณไม่สามารถที่จะจัดการได้เองเนี่ย คุณสามารถที่จะขอคำปรึกษาจากคนใกล้ชิดของคุณได้เลยนะคะ แล้วก็ success ก็หมายถึงคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ การที่คุณเลิกลาเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกแย่ เพราะว่าคุณมีความผูกพันกับคนรักมาก แต่ว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ บางคนบอกว่ายังมองไม่เห็นเลยว่าจะกลับมาปกติได้ยังไงนะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาบอกแล้วนะคะว่าคุณทำได้แน่นอนค่ะ ทางฝ่ายเขาว่าสิ่งที่จะน่าเป็นห่วงหน่อย เดี๋ยวเราปิดท้ายกันที่ข้อความจากคนรักเก่านะคะ พอดีไพ่กระเด็นออกมาเองนะ เพราะฉะนั้นเมย์จะอ่านใบนี้นะคะ I know I was detraction from your pain ฉันรู้นะว่าฉันเคยไม่ใส่ใจเธอ ไม่เคยแบบรับรู้ถึงความรู้สึกของเธอ ว่าเธอนั้นเจ็บปวดนะคะ อันนี้อาจจะเป็นคำสารภาพจากเขานะ ที่อยากให้คุณรู้ว่าเขารู้สึกเสียใจนะ ที่เขาไม่ได้ใส่ใจคุณมากพอนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคำทำนายนี้นะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์น้อมรับได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะดูดวงส่วนตัวกัน ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะไลน์ขึ้นให้ตั้งแต่ต้นคลิปเป็นแบบ QR code หรือว่าจะพิมพ์ก็ได้ค่ะ ตรงซ้ายมือมุมด้านล่างนะคะ เขียนว่าชัยโย _stone นะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ